ขยันแทบตายไม่เห็นรวยสักที คลิปนี้ช่วยได้ค่ะ หลายๆคนนะคะ โอ้โห เรียกว่าตามหาความร่ำความรวยขยันก็แล้วทำงานหนักก็แล้ว พัฒนาตัวเองก็แล้วนะทำไมมันถึงไม่รวยสักที วันนี้ครูสิตามาให้คำตอบค่ะ หลายครั้งหลายหนที่เราเองขยัน แต่เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำนั้น มันเป็นงานเลี้ยงชีวิต หรือว่ามันเป็นงานสร้างชีวิต งานเลี้ยงชีวิตกับงานสร้างชีวิตแตกต่างกันนะคะ ลงมือทำเหมือนกันในเนื้องานที่ต่างกัน งานเลี้ยงชีวิตคือทำหมดวันสร้างใหม่ เหมือนคุณปลูกผัก ปลูกแล้วก็ต้องปลูกอีกนะคะปลูกซ้ำปลูกซ้อนเหมือนงานที่อยู่ฝั่ง active income คืองานที่คุณต้องใช้แรงอะในการที่ไปทำบางสิ่งบางอย่างทำแล้วก็ใช้ทำแล้วก็หมดนะเลี้ยงชีวิตไปวันๆนะกับงานสร้างชีวิตค่ะ งานสร้างชีวิตคืองานที่คนร่ำรวยส่วนใหญ่นะคะ ที่เขาเลือกทำอยู่ฝั่ง passive income นั่นเอง ลองศึกษาเพิ่มเติมที่หนังสือนะคะ พ่อรวยสอนลูกเงินสี่ด้านนะคะ ให้เราไปค้นคว้าเอาเพิ่มด้วยนะคะ ส่วนงานสร้างชีวิตเนี่ยนะคะจะเป็นในประเภทที่ใช้ระยะเวลาสั้นๆในการคิดนะคะในการหาระบบนะคะ แล้วก็ทำให้งานนั้นเนี่ยสามารถเลี้ยงดูปูเสื่อเราได้แม้วันที่เราจากไปจากโลกใบนี้ สามารถทำให้มันเกิดเป็นมรดกนะคะเพื่อช่วยเหลือผู้คนได้ คุณรู้ไหมคะว่าหลายๆ ครั้งที่เราเองวางแผนพลาดนะคะ อยากจะประสบความสำเร็จแต่เราไม่รู้ว่าสิ่งงานที่เราทำเนี่ยมันเป็นงานที่เราต้องออกแรงยันวันตายอ่ะมันไม่มีวันที่จะ ขยายธุรกิจได้เลย เราสังเกตดูยังไงคะ เช่นทำไมนักธุรกิจไปตีกอล์ฟรายได้เข้าทำไมคนอย่างเราขยันแทบตายเราไม่รวยนั่นเป็นเพราะว่าอาชีพนั่นเอง อาชีพเป็นตัวกำหนดรายได้ ถ้าคุณรู้ว่าคุณอยู่ในฝั่งไหน คุณจะเลือกถูกเลยค่ะว่า คุณควรจะทำอย่างไรเราถึงจะร่ำรวยได้ ดังนั้นคุณต้องเปลี่ยนตัวคุณมาอยู่ในฝั่งของงานสร้างชีวิต แรก ๆ อาจจะทำเสริมทำเพิ่มนะคะ เมื่อทำเพิ่มจนมันผลลัพธ์มันชัดเนี่ยนะคะ คุณค่อยตัดสินใจก็ได้ ตอนเรากำลังเปลี่ยนตัวเองมาสร้างชีวิตนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำคุณก็ต้องขยันเพิ่มขึ้นถูกไหมเพราะมันมาทำอยู่ 2 งานพอเราทำ2งานเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นระหว่างทางนะ คนส่วนใหญ่มักจะทุ่มเทงานเลี้ยงชีวิตแบบแทบจะหมดแรงแล้ว พอมาทำงานสร้างชีวิตเนี่ยก็ทำแบบเบาๆ แล้วหวังว่าผลลัพธ์มันจะงอกงาม อันนี้ผิดวัตถุประสงค์นะคะ ไม่มีทางสำหรับครูสิตาตอนที่ทำงานประจำนะคะ เรามองหาการสร้างท่อน้ำนะคะเพื่อไม่ต้องหาบน้ำทุกวัน สร้างท่อประปาไปเลยทีเดียวนะคะ เราจะไม่ต้องมาขนน้ำอีกตลอดชีวิต เวลาถ้าเป็นงานสร้างชีวิตเนี่ยครูจะทุ่มเทแล้วก็ทำใจมัน full heart คือทำทั้งหัวใจเราเลยสุดหัวใจนะคะ ทั้ง work hard ทั้ง full heart ทำหนักด้วย หัวใจเต็มที่ด้วย แต่คน90%ส่วนใหญ่นะคะ ใช้ใจใช้แรงไปทุ่มเทกับงานเลี้ยงชีวิตก็แทบจะตายแล้วนะคะ พอมาทำงานสร้างชีวิตก็หมดแรงพอดี ดังนั้นเนี่ยคำตอบที่ว่าทำไมขยันแล้วไม่รวยมันอยู่ที่ว่าคุณเลือกอาชีพอะไร ขยันถูกที่ไม่ถึงปีก็รวยได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดขยันผิดที่ทำกี่ปีก็ไม่รวย และที่สำคัญมากกว่านั้นนะคะครูเองเป็นคนขยันมาก แต่ว่าไม่ได้ใช้ทางลัดระดับโลกกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ หลาย ๆ คนเวลาทำงานอันนี้คลิกสร้างธุรกิจได้ 7 เดือน100 ล้านนะคะ คือการที่ครูได้เจอกฎวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่ากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด ปกติครูลงมือทำด้วยความจริงจังทุ่มเทจริงแต่ครูไม่รู้เลยว่ามันแฝงไปด้วยความเครียดสิ่งที่เราทำเราหวังว่าวันหนึ่งเราจะร่ำรวยได้เพราะเรากดดันและเครียดกับมันกฎแรงดึงดูดนั้นมันส่งผลดึงดูดเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์ลบๆเข้ามาทำให้เราอยู่ฝั่งตรงข้ามกับความร่ำรวยเพราะว่าเรากดดันเวลาเราหาเงินด้วยความกดดันความเครียดมันอยู่กับเราไม่นานค่ะเพราะเขารู้ว่าเราเครียดในการหาเงินเดี๋ยวเงินมันก็จะจากไปแต่เมื่อครูรู้กฎวิทยาศาสตร์เนี้ยค่ะทุกครั้งที่ครูทุ่มเทและจริงจังครูกลับรู้สึกว่าสนุกมากเลยแล้วก็เป็นความท้าทายใหม่ๆที่เราลุกขึ้นมาสร้างชีวิตอะค่ะมันเป็นความท้าทายที่ตื่นมาวันนี้ฉันจะวางหมากเกมชีวิตฉันอย่างไรให้เราประสบความสำเร็จแล้วก็ยิ่งใหญ่เพื่อช่วยคนมากยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยทุกเวลาทุกวันที่ครูเลือกที่จะมีงานสร้างชีวิตเพียงอย่างเดียวไม่ทำงานเลี้ยงชีวิตนะคะหลังจากนั้นครูเองก็เริ่มสร้างคนมากยิ่งขึ้นพอครูเริ่มสำเร็จมากขึ้นครูส่งต่อความสำเร็จให้กับผู้คนมากขึ้นค่ะผู้คนสำเร็จมากขึ้นเข้ามาสนับสนุนธุรกิจครูเองอัตโนมัติทำให้ครูร่ำรวยง่ายจากจิตของการที่เราเริ่มต้นที่จะรักและมีความสุขกับสิ่งที่ทำและมองทุกปัญหาว่ามันคือความท้าทายที่เข้ามาให้เราได้เก่งขึ้นถ้าวันนี้เราทำแล้วเราไม่สำเร็จอย่างน้อยเราก็ได้ประสบการณ์แต่ถ้าเราทำแล้วเราสำเร็จค่ะโอ้ยมันก็ได้ทั้งความภาคภูมิใจแล้วก็นะคะความท้าทายใหม่ๆที่มันจะเกิดขึ้นไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นปัญหาอะไรก็แล้วแต่คุณรู้สึกว่ามันดีไปหมดเลยนะคะอะไรเกิดขึ้นมันดีมากเสมอดังนั้นลองถามตัวเองว่าวันนี้เราเองเตรียมตัวที่จะย้ายมาฝั่งของงานสร้างชีวิตหรือยังถ้าคุณยังหาไม่เจอคุณลองไปอ่านหนังสือดูนะเพื่อเปลี่ยนชีวิตได้และใครมาใหม่อยากจะเปลี่ยนชีวิตนะคะอยากจะรู้หนทางทางลัดที่ครูเองเริ่มต้นจากคนติดลบเหลือเงินติดตัว20 บาทมารวยมาล่อเมื่อเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด3เดือนปลดหนี้10 ล้านนะคะ7 เดือนนำพาธุรกิจสู่100 ล้านทำได้อย่างไรโดยไม่ได้ยิง ad โฆษณาโดยไม่ได้จ้างดาราในไอดอลสามารถไปดูประวัติครูสิตานะคะแล้วก็ขอคลิปฟรีได้ที่ www.teachersita.com มหกรรม21 วันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งเลเวล1เลเวล2เด็กคัมภีร์แก้กรรมเด็กคัมภีร์เทวดาสร้างเรียนแล้วทำเห็นผลค่ะเพราะครูใช้ทางลัดระดับโลกในการแบ่งปันผู้คนรวมถึงนะคะสำหรับใครอยากรับพลังงานใหม่ๆไปที่เพจครูสิตาพรสวรรค์บ้านเองได้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ YouTube ครูสิตา Law of Universe เชื่อว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ค่ะอย่าลืมแบ่งปันให้คนได้ตื่นรู้มาสร้างชีวิตใหม่ไปด้วยกันสวัสดีค่ะ